วัสดีจ้า โอ้โห วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายที่เยอะไปหมดเลย โอ้โห มีช้าง ม้า วัว ควาย ไดโนเสาร์ คิงคอง โอ้โห ดูสิ มีหลายตัวเลยมาเริ่มต้นจากตัวนี้เลย มาเลย นี่คิงคองหรือ gorilla นะเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่สีดำ น่ากลัวไหมเนี่ย โอ้โห มาเลย มีปากสีแดง ตาสีเขียว <laughs> ดูสิ โอ้ ท่าเดินนี่ มาเลยตัวต่อไป นี่เลย ช้าง elephant ช้าง มาเลย เจ้าช้างตัวใหญ่ ช้างแอฟริกา เดินเลย โอ้โห ตัวต่อไปเลย นี่เลย อ้าว ช้าง ช้างกลับมาก่อน ช้าง นี่เลย ต่อไป บัฟ เอ้ย อะไรวะ buffalo buffalo ควาย มาเลยเจ้า buffalo โอ้โห buffalo วิ่งเร็วมาก อ้าว เจ้า buffalo ไปนู่นแล้ว จับไม่ทันเลย นี่เลย ต่อไปมีนี่ วัว cow ว้าว วัวเสียงมันควายเลย นี่แล้วยังมีนี่เลย ม้าลาย zebra ม้าลาย ม้าลายนี่สีเดียวกันกับแม่วัวเลย เปิดไม่ติด ไปโอ้โห โอ้โห ม้าลายก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย